วันนี้ก็มาอู่ช่างโจ้อีกครั้งนะครับ มา จะมารับรถนะครับ รถเอามาซ่อมไว้ เดือนฝ่าแล้วมาเปลี่ยนกล่องนะครับ แล้วก็มันจะมี เกี่ยวกับระบบสายไฟต่างๆ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ช่างนัดไว้วันจันทร์อีกนะครับ วันจันทร์ต้องมารับใหม่นะครับ นี่นะครับ ดูรถจอดยาวเลยนะครับ
แล้วเรากินเลี้ยงวันไหนอ่ะ
ฝั่งนู้นก็มีมี มีรถจอดจะเป็นซ่อมช่วงล่าง ซ่อมเครื่องซ่อมอะไรนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นระบบไฟนะครับ จะเป็นบ้าน นี่นะครับ นี่รถจอด จอดรอนะครับ ยาวเหยียดเลยนะครับ นี่จอดอยู่ข้างล่างก็มีอยู่นี่ครับนี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ให้ช่างตู่พามานะครับ นี่ช่างตู่ยืนอยู่
ใช่บริหารบริหารเอา แล้วก็กินเลี้ยงวันไหนพี่น้อยกินเลี้ยงวันไหนเสาร์อาทิตย์เหรอ
นี่นะครับ
วันนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกอ๋อพอดีพอดีพอดีเป๊ะ
นี่นะครับ นี่ อันนี้เป็น เป็นที่เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ เกี่ยวกับกล่อง กล่องควบคุมนะครับ นี่นะครับ อู่ช่างโจ้สระบุรี นี่นะครับ ผมก็เอาของมาวางไว้โต๊ะเนี่ย ก็กินกาแฟยามเช้า กันด้วยนะ อันนี้ภาพใหญ่ไปหน่อย ต้องลดให้เล็กนะครับ นี่ครับ มีรถเข้ามาใหม่อีกคันนึงนะครับ นี่นะครับ โดยรวม โดยทั่วๆไปเนี่ย อันนี้จะเป็นต้นฉำฉาใหญ่นะครับ เป็นร่มใหญ่โตเลย นี่นะครับ มี มีรถอยู่ กลางบ่ออยู่คันนึงนะครับ นี่นะ วันนี้ก็อากาศเหมือนอากาศฝนจะตกอีกนะครับ คล้ายๆฝนจะตกอีก ดูเมฆบนฟ้าเนี่ย เมฆ เมฆเริ่มดำแล้วนะครับ เช้ามาก็มา มาฝนก็ตกมาตลอดทางนะครับ นี่นะครับ ก็เนี่ยดูรถที่จอดรอนะครับ มีรถจอดรอ มีรถนี่เข้ามาใหม่นะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่รถผมที่จะมารับก็ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องรอไป รอไปวันจันทร์หน้านะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็มีรถจอดรออยู่นะครับ เนี่ย มีรอบเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเชฟโรเลตนะครับ Honda Honda Mazda นะครับ นิสสัน แล้วก็มี Toyota Hilux นะครับ มี บี เอ็ม ดับเบิลยู สมัยก่อนสวยมากเลยนะ สามหนึ่งแปด ไอ เนี่ย ซูบารุ ฮอนด้านะครับ แล้วก็รถตู้อัลพาร์ด นะครับ แล้วก็มีรถไอสมาคม ปวดตึกตึงสมาคมกู้ภัยดวงตะวันนะไม่ใช่ปอตึกตึง นี่นะครับ จอดเต็มไปหมดเลย นี่นะครับ มาจนสุดซอยเลย เฉพาะรถที่จอดรอนะครับนี่จอดน่าจะจอดเป็นหลายปีแล้วเนาะ รถเบนซ์ ฟอร์ด หลายๆคันนะครับ ดูมุมนี้นะครับมุมนี้มุมจาก ท้ายซอยไปเนี่ย นู่นนะครับ เรียงเป็นตับเลย เนี่ยเรียง เรา เดินย้อนกลับมาดูนะดูดูรถที่จอดเรียงกัน นี่นะครับ ซิตี้ซิตี้ ซูบารุ โตโยต้า อบต เอ่อ อบตสายธง อันนี้เป็นรถ ค่อนข้างจะเก่านิดนึงนะครับ มาสด้าก็เก่าหน่อยนะแต่รถเขาแต่งแต่งนะครับอันนี้รถแต่ง แล้วก็ อันนี้นิสสันนะครับ นคนมา นี่นะครับคนมาเยอะแยะเลย นี่ครับ
หมด
ครับ
หมดเวลาละ
หมดเวลา นี่นะรถจะมาเช็คนะครับ อันนี้รถ
ถ่ายวิดีโอ
Lexus Lexus
มันมีรถคันหนึ่งอยู่
นะครับรถมาเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นมาสด้า นี่นะครับรถจอดเรียงรายอยู่ นี่ในอู่นะครับนี่ หมุนเร็วไปหน่อย
แล้วก็เดือนปัจจุบันแล้วก็เดือนหน้า
เสียงใครพูดอยู่นะ
ที่ที่ที่เขาทำอ่ะนะเขาจะทำสามเดือนก่อนหน้านี้แล้วก็เดือนนี้แล้วก็เดือนหน้า
ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ
เดือนนี้แล้ว